ไปดูเรื่องของนักลงทุนนะครับที่หันมาจ้องมองนะครับศักยภาพของ อี เอ็ม หรือ Emerging Markets นะครับก็คือตลาดเกิดใหม่กันบ้างล่าสุดถ้าเกิดเราเห็นสถานการณ์จะพบนะครับบรรดานักลงทุนนะครับแห่เข้าลงทุนมาจะเป็นหุ้นก็ดีพันธบัตรก็ดีในตลาดเกิดใหม่กันอย่างคึกคักเลยนะครับถือว่าสูงเป็นประวัติการณ์นะครับสาเหตุเพราะตอนนี้อัตราเงินเฟ้อก็ค่อยๆปรับตัวลงจากจุดพีคไปพอสมควรแล้วนอกเหนือไปจากนี้นะครับยังได้อานิสงส์จากการเปิดประเทศของจีนนะครับช่วยพลิกฟื้นสถานการณ์ให้ตลาด emerging markets โดยเฉพาะเอเชียนั้นดูดีขึ้นมาทันตาเลยทีนี้ข้อมูลจากแหล่งข่าวที่เกี่ยวข้องนะครับบอกว่าตลาดตราสารหนี้กับตลาดตราสารอ่ะตลาดตราสารทุนและตราสารหนี้นะครับของกลุ่มประเทศเกิดใหม่เนี่ยตอนนี้ดึงดูดเงินทุนมากถึงนะครับ หนึ่งจุดหนึ่ง พันล้านดอลลาร์สหรัฐในสัปดาห์ที่ผ่านมาความเร็วของเงินทุนที่ไหลเข้าไปลงทุนในเวลานี้ต้องบอกว่าเป็นรองแค่เพียงช่วงนะครับหลังการยกเลิกมาตรการเปิดเมืองนะครับในช่วงปลายปี สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด ซึ่งถือเป็นระดับสูงที่สุดเลยนะครับในช่วงสองทศวรรษที่ผ่านมาด้วยทีนี้การไหลเข้าของเงินทุนนะครับที่แข็งแกร่งเน้นย้ำการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญของความเชื่อมั่นนะครับหลังจากผลประกอบการที่ย่ำแย่เป็นส่วนใหญ่ของตลาดที่เกิดขึ้นในปี สองพันยี่สิบสอง อัตราเงินเฟ้อที่ลดลงในตอนนี้แล้วก็ทำให้นักลงทุนหลายๆส่วนเลยนะครับเดิมพันว่าธนาคารกลางในตลาดที่พัฒนาแล้ว developed markets รวมถึงธนาคารกลางสหรัฐเนี่ยจะค่อยๆนะครับหยุดเพิ่มอัตราดอกเบี้ยในไม่ช้านี้ซึ่งช่วยบรรเทาความเจ็บปวดนะครับของบรรดาตลาดเกิดใหม่ด้วยทีนี้ภัยคุกคามจากภาวะถดถอยเริ่มแผ่วลงพูดง่าย recession หลายคนมองว่าอาจจะไม่ recess ถ้า recess อาจจะเป็น mild หรือแม้กระทั่ง moderate ข้อมูลที่เผยแพร่เมื่อวันพฤหัสแสดงให้เห็นนะครับว่าเศรษฐกิจสหรัฐนั้นเติบโตเกินคาดหมายในไตรมาสสุดท้ายของปี สองพันยี่สิบสอง คงจำกันได้นะครับขยายตัวในอัตรา สองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ในขณะที่จำนวนนะครับผู้ขอรับสวัสดิการว่างงานยังคงอยู่ในระดับที่ค่อนข้างต่ำการตัดสินใจของจีนในการยกเลิกนโยบายโควิดนะครับ Zero Covid ส่งผลกระทบด้วยเหมือนกันข้อมูลจาก ไอ ไอ เอฟ ระบุบอกว่าเงินทุนที่ไหลเข้าจีนนะครับต้องบอกแบบนี้เมื่อสักครู่บอกเงินทุนที่ไหลเข้าเนี่ยนะครับในตลาดเกิดใหม่รวมทั้งหมด หนึ่งพันหนึ่งร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐในสัปดาห์ที่แล้วจีนอย่างเดียวเนี่ยแปดร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐจาก หนึ่งพันหนึ่งร้อย ล้านนะครับในขณะที่ประเทศกำลังพัฒนาอื่นๆก็ได้รับประโยชน์จากการเคลื่อนไหวของจีนด้วยเหมือนกันนะครับ เจ พี Morgan คาดการณ์ว่า จี ดี พี ในตลาดเกิดใหม่จะเติบโตได้ หนึ่งจุดสี่เปอร์เซ็นต์ มากกว่าอัตราการเติบโตของ ดี เอ็ม ก็คือ Developed Market ตลาดพัฒนาแล้วในปีนี้เพิ่มจาก ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับในช่วงครึ่งหลังของปี สองพันยี่สิบสอง อย่างไรก็ตามครับถึงแม้ว่า Emerging Markets จะเริ่มต้นดูแลแข็งแกร่งนะครับในปีนี้นักลงทุนนักวิเคราะห์บางส่วนยังบอกว่าอัตราการไหลเข้าของเงินทุนตรงนี้นะครับอาจมีความผันผวนสูงนะครับ Paul Greer ซึ่งเป็นผู้จัดการพอร์ตการลงทุนสำหรับหนี้นะครับของ Emerging Markets ของ Fidelity International บอกว่าจะเห็นการขยายตัวที่มากขึ้นของจีนในไตรมาสที่หนึ่งและสองของปีนี้ยังไม่ต้องสงสัยแต่ราคาในตอนนี้เป็นราคาที่ตลาดนั้นเขา price in รับรู้เหตุการณ์ทั้งหมดไปแล้วด้วยเกรียบอกว่าการฟื้นตัวในส่วนนี้มาจากการที่นักลงทุนที่กลับมาในสินทรัพย์ตลาดเกิดใหม่ หลังจากที่ลดระดับไปในช่วงทศวรรษที่ผ่านมา โดยเฉพาะอย่างยิ่งเลยนะครับในช่วงไตรมาส สาม ไตรมาสแรกของปีที่แล้ว ก่อนหน้านี้ประเทศที่กำลังพัฒนาคือ emerging markets หลายแห่งประสบกับปัญหาการเติบโตอย่างรวดเร็วนะครับ จากวิกฤตแฮมเบอร์เกอร์ซึ่งมันพ่นพิษมาตั้งแต่ปี สองพันแปด สองพันเก้า นะครับได้รับผลกระทบหนักเป็นพิเศษเลยนะครับจากอัตราเงินเฟ้อที่มันเพิ่มสูงขึ้นและดอลลาร์แข็งค่าในปีที่แล้วก็คือ สองพันยี่สิบสอง เนี่ยนะครับเกรียยังบอกแบบนี้ แม้ว่าจะมีการฟื้นตัวครับแต่ว่านักลงทุนยังไม่ควรมองการเติบโตของตลาดเกิดใหม่ในอนาคตในแง่ดีมากไปกว่าปัญหาปัญหาที่มันก็ยังคงรุมเร้าเช่นหนี้ที่เพิ่มขึ้นความตึงเครียดทางการคลังที่เกิดขึ้นข้อมูลของประชากรที่เพิ่มขึ้นซึ่งจะมีการลดศักยภาพของการเติบโตลงจึงเป็นเรื่องที่ยากนะครับและไม่ควรที่จะร่าเริงกับตลาดเกิดใหม่เหมือนสมัยก่อนที่จะเกิดโควิดต้องบอกแบบนี้นะครับว่าถึงแม้ว่างานเลี้ยงมาแล้วแต่มันอาจจะเลิกรารวดเร็วกว่าที่หลายคนคิดเอาไว้อาจจะเป็นแค่ชั่วคราวเท่านั้นเพราะฉะนั้นอย่ามองสถานการณ์นี้ว่าดีจนเกินไปครับเฟิร์นครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือนไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆจาก The Standard Wealth กันนะครับ